สวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองอะไรสนุกๆในเกม Resident Evil Village กันนะครับในฉากแรกของเกมนะฮะแน่นอนว่าเจ้าพวกไลแคนมันจะบุกเข้ามาโจมตีพวกอีธานเยอะเลยใช่ไหม มันจะมาเป็นกองทัพเลยเนี่ยเราต้องพยายามหลบลูกธนูด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าผมจะลองจัดการเจ้าบอสตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นะที่จะโผล่มานะครับตอนนี้ผมมีการเพิ่มแมกนัมนะ รีวอลเวอร์นะครับไม่ใช่แมกนัมปืนรีวอลเวอร์นะประมาณแบบอมตะเลยรอบนี้นี่โอ้โหแล้วก็เจอกับพวกศัตรูนี่โหดเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าถ้าเราจัดการศัตรูทั้งหมดแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงจัดการบอสด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แมกนัมนี่คือ1นัดตายนะฮะแต่พวกบอสอะไรนี่ไม่แน่ใจว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราเลือดเริ่มน้อยแล้วครับอันนี้เราเล่นเป็นโหมดยากสุดนะครับ เราก็ลองหลายๆอย่างไปด้วยนะครับเราจะลองเพิ่มยา คือศัตรูในโหมดยากสุดโอ้ย มันจะมาแบบครั้งเดียวตายนะฮะ ตีครั้งสองครั้งก็จะตายแล้วนะครับ แล้วก็มันบุกมาเร็วมากนะครับถ้าเล่นในโหมดนี้ โอเค มาแล้วครับบอส ที่มันถือค้อนยักษ์มาแล้วฮะแต่ผมจะอยู่ในนี้ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมจะได้หลบพวกธนูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจัดการบอสตัวนี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไลแคนมันก็โผล่มาเยอะเลยเว้ย ทางนี้ตัวทางนี้ตัว ยังไงครับเนี่ยเอามีอีกตัว ทางนี้อีกตัว มายิง ยิงฮะ ยิงไปเรื่อยครับ เน้นหัวครับ ไลแคนโผล่มาเปล่านั่นไงมาจริงๆด้วย มาครับผมตี ผมก็ยิงฮะ ตีผมก็ยิงฮะยังไง ยังมีไลแคนอีกนะครับ critical โอ้โหติดล้ม เดี๋ยวผมเพิ่มเลือดก่อนตอนนี้เลือดผมเต็มแล้วเราต้องพยายามอย่าให้เลือดลดเหลือประมาณหลอดแดงนะครับแล้วก็โดนธนูเนี่ยคือแน่นอนจบเลยนะครับ ผมจะจัดการเจ้าบอสตรงนี้ให้มันตายก่อนนะตายยัง ตายว่ะตายฮะ ตายแล้วครับ ยังไงต่อครับเนี่ย ยังไงต่อครับเนี่ย บอสตายครับ เกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย เราต้องเคลียร์มอนอีกไหม นี่ผมก็พยายามยื้อแล้วนะ ศัตรูหมดยังศัตรูเริ่มหมดแล้วฮะ ศัตรูนี้ น่าจะหมดแล้วปะ ศัตรูหมดเกลี้ยงแล้วฮะ ไม่เหลือครับเอาเฮ้ย เอามาไงวะเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นข้างหลังนะครับ เอาเวียไปไหนโอ้โหเวียงตัดคัสซีนตรงนี้เลยแม่ ยังไงครับ ศัตรูพวกไลแคนมีอะไรเปลี่ยนไปไหมฮะ ไลแคนอะไรก็กระโดดกันมาเหมือนเดิมครับ โอ้มาฮะ เฮ้ย อ้าวมีอีกตัวมาเหรอ อ๋อตัวเดิมฮะ สรุป cutscene ไม่เปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้เราจัดการบอสไปแล้วนะเห็นไหม แต่มัน cutscene มันเปลี่ยนนะ กลายเป็นเจ้านี่แทนนะครับ ระฆังดังครับ กระโดดหนีไปแล้วฮะ cutscene มีเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็คือมีพวกไลแคนคำรามนิดนึงนะฮะ ก่อนที่จะมีเจ้าตัวค้อนยักษ์กลับมาอีกทีนึง มีอีกอันนึงนะครับที่ผมรู้สึกสนใจก็คือเราสามารถจัดการ คุณยายนะครับที่อยู่ตรงนั้นได้หรือเปล่านะฮะ แน่นอนครับว่าผมจะใช้อะไรไม่ได้นอกจากการโยนระเบิดใส่เธอนะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเล็งปืนหาเธอไม่ได้นะครับ น่าจะเล็งไม่ได้ฮะเล็งไม่ได้ครับ เขาจะตัดทันทีนะฮะ พยายามยิงก็ไม่ได้นะครับ อ่ะผมจะลองเป็น อุปกรณ์ grenade อ่ะ grenade launcher หมดอีกโอ้โห reload ไม่ได้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะลองระเบิดครับมีระเบิดปาอยู่นะฮะ ไป bomb คุยระเบิดไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ คุณยายสรุปไม่เป็นไรนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการวางระเบิด trap ไว้ตรงนี้และไฮเซนเบิร์กจะโผล่มาพอดีครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในฉากนี้ ไฮเซนเบิร์กจะโดน ระเบิดกระเด็นหรือเปล่านะครับ
Well, well.
เรามาดูกันครับ
Didn't think anyone was left. You must be pretty tough,
เป็นยังไงล่ะไฮเซนเบิร์ก
huh?
เดี๋ยวมันต้องเดิน มาข้างหน้านี่ครับ
Who the fuck are you? Oh, you're not local.
เนี่ยเห็นระเบิดปะเสียงระเบิดอยู่ข้างหน้าเลย
Even better.
เป็นไงบ้างไฮเซนเบิร์ก
Mother Miranda's gonna love you.
อุ้ย โหระเบิดด้วยฮะ แต่ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะมันเป็น cutscene ผมว่าก็ไม่มีอะไรนะครับ ในฉากนี้ ในฉากต่อไปผมจะลองไปสู้กับลูกของดิเมเทส กูคนแรกนะครับ
Where are you going, little one?
โดยที่ผมจะลงไปที่ทางใต้ดินนะฮะ ดูซิว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ
<laughs> Your bullets cannot harm. <gasps> You stupid man thing!
Move your hands! Give up!
โอเค ผมจะลองยื้อดูก่อนครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวกันก่อนกันก่อน มีบอกว่าให้เอามือออกเลยนะ โอ้โห นี่คือโหมดยากนะครับ โคตรโหดเลยเดี๋ยวเราจะลงมาข้างล่างดูลงได้ไหม ลงได้ไหมลงไม่ได้ว่ะ
How dare you bare your teeth at us?
ต้องสู้ตรงนี้ฮะ ได้งั้นเจอแมกนัมพี่หนึ่งนัด
Ugh! Not like this.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Impertinent man!
โอ้โห อย่าใกล้ไปแล้วมันใกล้ไปแล้ว นี่แน่ อ้าวไปเดินไม่ได้ครับโอ้โหหน้าโคตรใกล้เลยอันนี้ close up มาขนาดนี้ <laughs> โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู reaction ของดิมิเทสกูนะครับว่าจะมี reaction ยังไงนะครับหลังจากที่ลูกคนแรกได้เสียชีวิตไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาในปราสาทของเธอนะครับทางเข้านี้นะฮะ
What have you done to my daughter?
ค่อนข้างโมโหเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคนที่2กันครับ
So you finally came to see me.
ถ้าเราจัดการ
Everyone falls for me in time.
ลูกของดิเมเทสกูในห้องเปียโนได้นะครับที่เราไขปริศนาเปียโนนะครับ แล้ว มันจะเกิดปฏิกิริยาอันหนึ่งนะครับก็คือว่าเดี๋ยวดิเมเทสกูจะไปคุยกับลูกอีกคนหนึ่งนะครับคาซันดรา นะฮะ ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ตามหานั่นเองคือเราต้องออกมาทางห้องโถงใหญ่นะครับแล้วก็คืออยู่ชั้น2นะครับ แล้วก็ ให้ไปที่ประตูแห่งความยินดีนะครับแล้วก็ไปหยิบ ของมาก่อนแล้วก็ได้เจอกับ cutscene นี้นะครับ
Cassandra, come here now. Enough games. I
เลิกเล่นเกมไปแล้ว
man's head.
เอาหัวชายคนนั้นมาให้ ฉัน
Now go.
Of course, Mother.
ไปได้แล้วได้ค่ะคุณแม่ ได้เลยอยู่นี่จ้า
I'm not as kind as my daughters.
<laughs> ฉันไม่ได้เหมือนกับลูกฉันนะยังไง
Is that all?
แต่ว่า Lady Dimitrescu ยิงกระสุนยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู cutscene ถัดไป หลังจากที่เราจัดการคนที่3ไปแล้วนะฮะ ก็จะมี cutscene เพิ่มนี้ขึ้นมานะครับ
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.
นะครับโอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับฉากที่ซ่อนอยู่ในเกม Resident Evil Village นะครับที่อาจจะมี cutscene บางอันที่เพิ่มเติมเข้ามาในฉากในระหว่างที่เราเล่นเกมอยู่นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามที่ YouTube Channel ของเราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ในการทดลองอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับก็จะมาอีกแน่นอนนะครับยังไงเดี๋ยวขอไปรวบรวมฉาก cutscene เพิ่มเติมก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ